ผมคิดว่าครั้งนี้เนี่ยผมได้ สตาร์แพลตินัมครับผม ล้านเปอร์เซ็นต์แน่ๆผมรู้สึกแบบนี้ผมรู้สึกน่ากินขามแบบนี้ แน่นอน นั่นไงนะผมอือหือ คนอะไรดวงมันจะ ดีขนาดนี้ นี่ครับผมกดตัวที่เป็นการใช้ สตาร์แพลตินัมซาวาเลโดโทกิโยโทเมเดนตาครับผม <laughs> ฮะใช้สอง skill แค่นี้มันก็แบบว่าไอหมดเวลาแล้วนะผมบอกเลยว่า สตาร์แพลตินัมเนี่ยในเกมนี้ก็ damage แรงน่าจะแรงที่สุดแล้วนะมั้ง ฮะ ก็ผมพูดมาซะเยอะเลยครับผม กล้องถ่ายรูปนี่มันทำอะไรได้วะหรือว่ามันจะเป็นกล้องถ่ายรูปตอนที่โจเซฟ เอารูปของไอ้ดีโอมาให้ มาให้ไอ้ โจทาโร่ดูครับผมตอนที่โจทาโร่เนี่ยยังไม่รู้ว่า Stand คืออะไรนะ แล้วก็อธิบายว่าดีโอคือใครแล้วก็ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมอาจจะเกี่ยวข้องอะไรกับแบบแบบนี้แหละแต่ผมว่า น่าจะไปจำเป็นต่อผมแล้วละมั้งเพราะว่า